ที่ห้ามหาสม,มัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสม,มัยังพักภาวาสกเกสุวิหาราติกาปีลวาวัตุสมิงมหาวันเมหาตาพิกุสังเคนสัตทิงปัญจมมตเตหิ พิกุสติหิสเพเวะหา,ารหันเตหิทะัสะหิจโลกัาตุหิเทวตาเยพุยเยมนะสันนิปัตติตาโหติพะวันตังถัสะนายังพิกุสังคันจาธะโค จตุนางสุทธาวาจกายิกานังเทวานางเอตะทะโหสิายังโคภะคาวาสกเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิภุสังเคนสัตธิปัญจามเตหิ พิกขุสัตติหิสัพหิวะอรหันติหิทัสหิจัโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตัตตาโหติภควันตังทัดสัายภิกขุสังคันจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกามยามะอุปป สังกะมิตาวาภะขวันโตสันติเกปันเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเซยาทาปินามะภะลาวาปุริโสสัมมิตจิตังวาภานังปะสาเรยะปาปสาริตังวาภา,า,า,าหังสัมมิจเฉยยะ เอวะมวะสุทธาวาสีสุทธวิสุขอันตระหิตาภะคะวัตโตปุระโตปาตุระหังสุอทา,ตตาทาโคตาเทวตาภะคะวันตังอะปิวาเทตวาเอากามันตังอัตทางสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทาวต ตาภะคาวัตุสันติเกอิมังค์ธางอะพาสีมาหาสัมโยปวนาสัมิงเทวกายาสามากธาอาตะตัมหาอิมังธรรมะสามะยังทักกิตาเยวะอัประราชิตะสังคันติอัทโค อปาราเทวตาภะวันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตรพิกาโวสะมาทังสุจิตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสาพระิวเนตาดิกะเหตว่าอินทริยานิรักขันติปันติตาติอาทากค อระราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอะภาสีเจตวาคีรังเชตวาปะลีคังอินทลีคังโอหัจจามณีนนชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจักกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตถโค อะปาราเทวุตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอะปาสิเยเกจิพุทธังสารังคาตาเซนเตกามิตสันติอะปายะภูสมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติหะทะโุภะคะวะภิกขคอานันตี สีเยปุเยนนาพิกเวเทสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปปตตาโหนติตถาคตังถาสยายานายะภิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวอะหสุงอะติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสามปีพคะวันตานังเอตกะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตปิฆเวภาวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัม ปิะกวันตานงเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวันภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิ เทสิสานิพิขเวเทวกายานามานิตังสุนาทสาทุกังมะนะสิกโรทะภาสิทสามีติเอมัมพันเตติโคเตพิคูภะขวะโตปัจจันโสสูภะขวเอตะทะโวจะสิโลกามนุสกัสสมียัตภุมมาตถทัต สิตาเยสิตาคิริกาปารังปะหิตตัตตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวะสัตลินาโลมหังสาปิสัมพุโนธามะตามะนะสาสุทธาวิปัสนมนาวิลาพิโยปัญจสะตนนตวาวะเนกาติลาวัต ทวิตตุอาบรรตยิสัทถิวคีสานิเติเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกาโวเตจะอาตัปมาการุงสุตวาพุทธัสัสสานังเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสสานัทสานังอาเปก สัตมัตตะกุงสัหัสังอัทัสัตตาริงสตังเอเกสัหัสานังอะมนุสานะมัดทสุงอะปิเกนตัมมัตตะกุงทิสาสาเพพุทธาอะหุงตันจะสัพพังอภิญญนยายะวะวาคิต ตวานะจักุมะตะโกามันตยิสัทถิสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกาโวเยโวหังจิตตายิตามิคิราหิอนุปัโส สัตตสหัจวาขาภุมมากาปิลวัตวาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสัจจิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังชาสหัสาเห มะวะตาอยากนานัตวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจจโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังอิเจเตโสละสะ สหันยักขานานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักษสิโนโมธมานาอภิกามุงพิคุนังสามิติงว่านังเวสามิตาปัญจสัตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยศาสิโนโมธมานาอาิกามุงพิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราจกหิโตเวบุนลสานิเวสันนังพิญโยนังสะตสหัจังยักษานังปายรูปะสาติภุมพิโรราจกหิโก โสปาคาสัมมิตินวานังปุริมัจะทิสังราชาธาตารถุปัสาสะติคันทพานังอาทิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสภะวัวอินทะนามามหัตาลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโน โมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังทักขีนันจัทิสังราชาวิลุนโหปัดปะสาสติตุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสัจสิโสปุตตาตัสสะพหาวอินทนามามหาภะ ลาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมธม,มานาอภิกามุงภิกุนังสนติงวานังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปรคูปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาัสัตสิโสพุตตาปิตตัสภโวอินทน,นามามะ หาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกุนังสัมิติงวานังอุตรันจะททิสังราชากุเวโรกับปาษาสติยะขานังอาทิปติมหาราชายะสัตสิโส พุทธะปิตาสะพะหะโวินทนามามหาพลาอิถิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังปุริมาติสังถาตารัตโต ทกิเนนะวิรุณหโกปาจิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารุเตมหาราชาสามันตาจัตุโรทิสาทัทธันละมานาอัทังสุวันีกาปิละวัตทถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุ เวเทนถุวิทูจะวิตุโตสหะจันทันโนกามาเสโถจะกินนุมัณขันตุนิขันตุจะปะนาถโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะขันทัพโพนโลราชาชนโนสัพุอาคูปัญจะสิโกเจวติมพารุ สุริยวัชชา,าเอเตจันเนจะราชาโนคันทภาสาหาราสุภิโกโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสม,มิตวานังอาทาคูนาพาสานาคาเวสาลาสาหาตัจกากัมลารสสัตตาระ สหายาติภิยามุนาตะทถาตารถาจะอาคูนาคายาสัตสีนโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสัมิติงวาราะ,ร,ะ,ะรังเยนาคาราเชสหสยาหรันติทิพาธิชาปัิวิสุท ทาจากักเวหาสยาเตวนมัตจกักปตาจิตตราสุปัญญาอิติเตสนามังอภายันตะฐานาคราชาะมาสีสุปันนโตเขมามะกาสิพุทโทสันหาหิวาจาหิอุปัะยันตานาคาสุปัญญาสาระนะ มะกังสุพุทังจิตาวะชิระหรัตเถนะสาวุทังอสุราสิตาพาตารวาสะวัตเตอิทิมันโตยสัสิโนโกาลกันชามหาพิสมะอสุราธานาวีขาสาวิปจิติสุจิติจัปหาราโทนมุจีสหจั สัตตันจะพาลิปุตตานางสเพเพวโรจันนามกาสัญญาหิตวาพาลิงเสนางราหูพัทธมุปกามุงสะมะยุท่านิพพัทธันเตพิขุนังสามิติงวะนางอาโปจะตถวาปะทวิจะตเตโชวายตะทาะมุง วารุณาวารุณาทีวสโโมจายสัสาสหะเมตากุรุณาไกกาอาคูทีวายสัพสีโนทัสเตทัสสะทากายสัพเพนาตัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโต ยสาตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมีติงวานังเวนทูจาวีเทวาสหาดีจะอสมาจะตุเวยมาจันทัสสุ ปานิสาเทวาจันทมาคูปุริกิตาสุริยัตสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักตานิปุริกิตาวาคูมันทพลาหกาวสุนังวาสโวเทโศสะโกปะคาปุรินทัฏโททเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะ นาณะตะวันนิโยอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมทมาลาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนังอะทาคูสหภูเทวาชลมักกิสิขาริวะอะริตกาจโรชาจะอุมบะปุพานิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุ ตาจะอะเนชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะนิสินโนทัสสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะส,ะสินโนโมทมานาอะภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังสมานามะ หาสมานามาสุนานุสามาสนุสุตมาคิตถาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาอาทาคูอะระยุเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปะระคามหาปาระคาอาคู เทวาัสสติโนทเสตตตะสะทากายาสัพพิมนัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังสุกาการุงหาอารุณาอากูเวขนะสาสะหะ โอทาตคขยหาปาโมคอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาระคชามิตสกาจะยาสิโนทนะยังอาคาปะจุโนโยทิสาอภิวาสติทเสตเตทัสทากายาสัเพนานณตวันนิ โนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตสโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากังทะกาจายสัตสีโนลัมพิตกาลามเศธาโชตินามาจะอาสวา นิมานะรติโนอาคูอาทาคูประนิมิตาทเสตทัสาธากายาสัพเพนะสัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจโนโมธมานาอาภิกาโมภิคุนังสมิติงวานังสัจเต ทวานิกายาสพนานะตะวันนิโนนามันวะเย<ม>นะอาขันสุงเยจันเยสาธิสาส,ะสะหาปุวุสาติมาคีลังคุโขอขาตินะมานาสะวังทักเขโมาขตารังนาคังจัน ทังวะอสิตาติตังสุพรามาปารามาโตจัปุตตาอิทิมะโตสหะสานังกุมาโรติดโสจะโสปคาสัิติติงวะนังสหะสัพรมามะโลกานังมหาพรมมาพิติธาติอุปปันโนจุติมันโตพิสมา กายโยยสันสิโนทเสตถาอิสราอาคูปัจเจกะวาสะวัตติโนเตสันเจาะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเถเถวาสพรัมมเก มารเสนาอภิกามิปัสสกันหาสามัญที่ยังเอทังคันหาทะพันทัถะราเคนะพันธมาตุุสามัญตาปริวาตเรธมาวูมุนจิตถะโกจีนังอิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนังอาเปสายิปานินาตละ มหาจะสรังกัดตาวานพีระนังยะถาปาวุตสกเมโทนายันโตสวิตสุโกตทาโสปจจุทาวัตติสังกุโตอาะยวงเสตันจะสบพังภินยยะวะวะขิตตาวานะจักุมาตโตอามันตะ ยิส er ja ัทธะสวะเกสาสเนระเตมารเสนาาภิกันตาเตวิชาณาทพิกาวเตจัตตาตปามะตกะรุงสุตะวาพุทธะสัสสานังวีตะราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอิจจมุงสัพเพวิจิต ตังสังคามายาติตายาสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตสเนสุตาติ